สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม ช่องอนุรักษ์พัฒนาควายไทย มื้อนี้สิเปิดราคา แม่ท้อง ท้องตัวที่สาม ในท้อง แม่วาสนา ท้องหกเดือน พอคุ้มฝูง กินหญ้าเก่งเก่งพี่น้อง อย่างง่าย ผู้ใดที่กำลังมองหาควาย หูไหล สูงร้อยสามสิบเอ็ด ถ่ายเพิ่นนมสวย จะเลี้ยงอยู่พี่น้องกินหญ้าดี อ่างลึกอยู่ นี่สิเปิดราคา ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าร้อย สนใจก็โทรมาทิ้งกลางมาหาพ่อโยธิน ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าสาม บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น หน้าเขาก็เปิดดีดี ครับก็มาพ้อกับตัวที่สอง แม่สาวท้องแรก ท้องกับหยกมงคล ยี่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา หกสี่ครับใกล้แล้ว อีกเดือนก็กว่าก็ได้กินน่องแล้วพี่น้อง กินหญ้าเก่ง ความสูงอยู่ที่ ร้อยสามสิบแปด หน้าเขาก็สวยๆอ่องคอสองอ่อง ควันดีพี่น้องควัน ควันหาบเงินหาบทอง กินหญ้าเก่งควายสิใหญ่ไปหน้าอยู่พี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำกำไรมาเบิดหน้าหลัง หาบเงินหาบทอง หน้าเขาสวย แต่ละควายไทยครบ ท้องเจ็ดเดือนกว่าแล้วแปดเดือนแล้วเจ็ดเดือนกว่า ท้องกับหยกมงคลพ่อใบหยก หางก็เป็นผัวงามเลย ถ่ายเพิ่น กินหญ้าเก่งเก่งกำไรหน้าหลังมาเบิด มุมสวย สูงร้อยสามสิบแปด หน้าสวยครับ ตัวนี้สิเปิดหนึ่งแสน สองหมื่นห้าพันสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อโยธิน ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสามบ้านนาคำน้อยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น โทรมาสาบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ แม่สาวท้องแรก เพิ่นมักกินหญ้ายามมื้อแลง ฉันก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามบ่ได้พลาด คลิปดีๆราคาควายถูกๆสวัสดีครับ